รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลฤดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณเดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วเนาะ
อ่ะ อืม เมื่อวันอังคารมาช้านะโอ้แต่เข้ามาดูย้อนหลังกันนะแฟนคลับเข้ามาทักกันเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยพอดีมาช้าก็เลยไม่ได้แจกของอีกแล้วอันนี้ตรงเวลา
วันนี้ตรงเวลาละ แต่ขอยกยอดเป็น
แต่ว่า วันอังคารดีกว่า
อังคารหน้าเนาะ
คือเล่นวันอังคารจะสะดวกกว่า มันจะมีเวลาอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่
ดิฉันมีความรู้สึกว่า พอวันพฤหัสบดีปุ๊บเดี๋ยวมันจะติดวันหยุดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มันต้องรีบๆ <laughs> ค่ะ
อยากให้สบายๆ แต่ไม่ต้องห่วงนะ มีของแจกตลอด
อืม
นะ แล้วก็อย่าลืมนะ พยายามกดเป็น top fan ไว้นะ
ค่ะ
อันนี้บอกแค่นี้นะ
ใช่ ก็จะได้แบบมีอะไรสนุกสนุกมีอะไรให้ตื่นเต้นเนาะ
บอกว่า จริงๆ เอาจริงๆอ่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้ปลายปีแล้ว นะ
top fan อ่ะเราส่งของให้ทุกปีเลยนะ
อ่า ค่ะ
ถูกไหมใครน่ารักกับเราเราก็ส่งให้เล็กๆน้อยๆเนาะถือว่าเป็นแบบแฟนคลับเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ตอบแทนน้ำใจเนาะ
ที่ติดตามรายการของเรานะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆพยายามเป็น top fan ไว้
ค่ะ
<laughs> ที่เลือก top fan เพราะว่าจำนวนน้อย นะคะ
ค่ะ
อ่ะไม่ใช่ล้อเล่นนี่ใช่ล้อเล่นนะคะอ่ะวันนี้ก็ อยากจะพูดอยู่เรื่องหนึ่งคุณกัญญา
ค่ะ
คือบริษัทเนี้ย ดิฉันเคยพูดในรายการไปละ
หลายรอบละ
ตอนหลายรอบนะ ตอนที่เขามีปัญหาใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วก็ผู้บริหารเขาออกมาเคลียร์ สำหรับตอนนี้กระบวนการล่าสุดเนี่ยของ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์หรือว่า EA เนี่ย
EA ค่ะ
คือมีข่าวคราวมาเอาง่ายๆเรียกได้ว่าแทบจะทุกวัน
อืม
แต่สิ่งที่ทุกคนจับตามองคืออะไรรู้ไหมคุณ
ค่ะ
คือเรื่องหนี้อ่ะเรื่องหนี้ ที่เป็นหุ้นกู้ใช่ไหมคะที่จะครบกำหนดปีนี้ปีหน้า
ค่ะ
เขาประชุม ผู้ถือหุ้นกู้ไปแล้วได้รับอนุมัติและให้เลื่อนการจ่ายหนี้ไปแล้วด้วยการเพิ่มดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
ด้วยการ เขาเรียกว่าอะไรถือว่าไม่เป็นการผิดนัดชำระหนี้ใช่ไหมคะเพิ่มดอกเบี้ยให้ปรับเทอมให้อะไรแบบเนี้ย
อือฮึค่ะ อืม
นะคะก็ถือว่าไอ้หนี้ที่เกี่ยวกับพวกหุ้นกู้เนี่ยก็ทยอยแก้ไขแล้ว
ของบริษัทก็เริ่มโอเคแล้วอ่าใช่
ทีนี้ เขาก็จะมี คือพอหนี้หุ้นกู้มันเลื่อนออกไปมันก็จะมีหนี้ในส่วนอื่นเขาทยอยทีละเปาะทีละเปาะ คือที่ต้องยืดเนี่ยเพราะว่า EA เนี่ยพยายามที่จะเอารายได้จากการทำเนินธุรกิจมาเก็บเป็นเงินก้อนไว้ก่อน
อืม
เพื่อที่เตรียมไว้ว่าสะสมไว้สำหรับที่จะไปจ่ายหนี้ที่จะมาเป็นเทอมเป็นอะไรที่ยืดไป
ค่ะ
แต่ทีนี้ สิ่งหนึ่งก็คือ ยืดหนี้ออกมาแล้วมีรายได้จากธุรกิจหลักเขาคือธุรกิจโรงไฟฟ้าที่รายได้มันเข้ามาสม่ำเสมอ
อือฮึ
ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจไบโอดีเซลด้วยนะคะแล้วก็ยังมีพวกทำธุรกิจแบบเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยเปป๊อปอะไรพวกเนี้ยเป็นพวกสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ตัวที่เด็ดๆเลยหลักๆเลยคือโรงไฟฟ้านะมีทั้งพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมอะไรเงี้ย แต่ประเด็นก็คือรายได้พวกนี้เข้ามาเนี่ยแต่มันยังมีส่วนอื่นที่มันยังมีพวกยอดค้างชำระกับ Next Point เอ่ยคือ Next ใช่ไหมแล้วก็บริษัทในกลุ่มเนี่ยอีก 6,000 7,000 ล้านบาทเนี่ย
อือฮึค่ะ
ตัวเนี้ยคือมันไปส่งผลงบในบัญชี
อืม
มันทำให้แบบเหมือนผลประกอบการไม่ค่อยดีผลประกอบการไม่ค่อยดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ สิ่งที่สำคัญที่สุดของ EA ตอนนี้ก็คือเขาออกมาบอกว่า เขาต้องการหาพันธมิตรใหม่ ตรงนี้แหละดิฉันว่าตรงเนี้ยมันเป็น point คุณ
อ่าใช่
มันเป็น point สำคัญ เพราะอะไรคือ เขามองว่าถ้ามีพันธมิตรใหม่เข้ามา เขาคาดหวังว่าจะมีเม็ดเงินเพิ่มเข้ามา
อืม
12,000 ล้านบาทถึง 15,000 ล้านบาท ซึ่งเม็ดเงินก้อนนี้มันจะเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ที่จะสามารถมาทำให้เขาเคลียร์หนี้ได้
ค่ะ ทำให้ อ่า ค่ะ
เพราะว่ารายได้จากโรงไฟฟ้าเข้ามาโอเคมันสม่ำเสมอ
ต้องบอกว่าธุรกิจของ EA เขายัง
ยังดี
ถ้าพื้นฐานธุรกิจคือยังดีอยู่เนาะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ยังดีใช่ใช่ใช่ แต่เพียงแต่ว่าปัญหาคือเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
ที่กับบริษัทในกลุ่ม
อือฮึ
กับบริษัทในเครือ
ค่ะ
ที่มีการค้างชำระหนี้ 6,000 ล้าน 7,000 ล้านบาท
อือฮึ
ซึ่งจริงๆถ้าไม่มีตัวเนี้ย EA ไม่มีปัญหาเลยนะคุณ
ค่ะ
ทีนี้ เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นที่มันดูเหมือนทำให้ EA เห็นแสงสว่างคืออะไรรู้ไหมคุณ การที่เขาไปถอนฟ้อง
อือฮึ
คุณจำได้ไหมว่า กกพ.สำนักคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเขาเปิดรับซื้อไฟฟ้า
ค่ะ
จากพลังงานหมุนเวียนรอบแรกไปประมาณ 5,000 เมกะวัตต์ใช่ไหมคะ แล้วก็นี้ก็เพิ่งเปิดรอบ2ไป ใช่ไหมอีกประมาณ 2,000 กว่าเมกะวัตต์ คือ EM ตกรอบ <laughs> เอาง่ายๆแล้วตกรอบไม่ได้รับคัดเลือกในรอบแรกในโครงการพลังงานลม
ค่ะ
ของบริษัท จริงๆแล้วเขามี3โครงการที่ฟ้องศาลปกครองนะ
อือฮึ ค่ะ
2โครงการแรกเนี่ยศาลไม่รับฟ้อง
อือฮึ
เหลือโครงการที่3เนี่ยคือของบริษัทวินกาฬสินธุ์2จำกัด
ค่ะ
นะ ก็ปรากฏว่า จุดเริ่มต้นของแสงสว่าง <laughs> ที่เห็นชัดๆนะเห็นชัดๆนะ
ค่ะ
จริงๆเขาค่อยๆเริ่มมาเรื่องการเคลียร์หนี้เคลียร์อะไรพวกหุ้นกู้พวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่สิ่งที่ดิฉันกำลังจะบอกว่าเห็นชัดๆเลย ต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอนคุณต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอน แล้วทั้งแบบสื่อเองนักวิเคราะห์เองมีมุมมองไปในทิศทางเดียวกันหมด
ค่ะว่า
ว่าการที่ EA เนี่ย เขาไปฟ้องเขาไม่ได้รับคัดเลือกแล้วเขาไปฟ้องเนี่ย มันไปส่งผลให้รายอื่น ที่มีโครงการที่ได้รับคัดเลือก
อือฮึ
ไม่สามารถเซ็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าได้
ค่ะ
ค้างท่อกันมาเป็นปีคุณ
อืม
พลังงานลมเนี่ย นะพลังงานลมเพราะฉะนั้นน่ะบริษัทอื่นเขาก็แบบต้องหงุดหงิดอยู่แล้วล่ะถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่บางคนเขาอาจจะแบบอ่ะเฉยๆไม่เป็นไรก็รอกระบวนการไปใช่ไหมคะอาจจะช้านิดช้าหน่อยแต่ทีนี้คือ ทุกคนก็มองว่ามันก็ไม่ควรจะมาช้าเพราะว่าแบบกระบวนการต่างๆมันผ่านการคัดเลือกไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้ ทาง EA เนี่ย ที่มีบริษัทบินกาฬสินธุ์2จำกัดเนี่ยที่ไปฟ้องศาลปกครองเนี่ยเขาก็เลยมองว่าตอนนี้ ถอนฟ้องแล้วกัน
อืม
เพราะว่าหนึ่งเลยพลังงานลมจะได้เดินหน้าต่อ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเขาเนี่ยมีชื่ออยู่ใน list รอบที่2
อา
เขามีชื่ออยู่ใน list รอบที่ 2
ค่ะ อืม
ซึ่งรอบที่2ที่เราบอกไปว่าประกาศแล้วของเก่ามา
ประกาศไปแล้วเมื่อวันอังคารค่ะ
ลม600 พลังงานแสงอาทิตย์พันเกือบเกือบ 1,600 1,500 กว่าเมกะวัตต์ใช่ไหม
ค่ะ 1,500 กว่าๆ ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะถอนฟ้องด้วยตัวเองอยู่ใน
อืม
list ก็อาจจะได้รับคัดเลือกด้วยการเลื่อนลำดับขึ้นมา
อ่า
ถ้าเกิดว่าโครงการโอเคนะ
ค่ะ
แล้วก็ เพื่อนๆในวงการก็จะ happy ด้วย
ก็เป็นการเคลียร์ปัญหาเนาะ
คนอื่นเขาก็จะได้แบบเดินหน้าโครงการพลังงานลมของเขาไปแล้วคุณเชื่อมาตั้งเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ
หลายโครงการนะ22โครงการมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นั่นแหละค้างท่อกันอยู่นะแล้วเนี่ย เขาก็มองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยพอทุกคนได้เดินหน้าแล้วเดี๋ยว ถ้า EA ได้รับคัดเลือกเข้ามาในรอบที่2ก็ถือว่าเป็นผลดีกับบริษัทเขาจะไปฟ้องทำไมแล้วกกพ.ปลดเงื่อนไขด้วยนะรอบ2เนี่ยที่บอกว่าคนที่เคยมีคดีความกับรัฐเนี่ยไม่เป็นไรสามารถ
ค่ะ อืม
ร่วมโครงการได้
ทำได้อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะถ้ามีคดีฟ้องร้องกับรัฐเนี่ย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอตัดสินใจบริษัทวินกาฬสินธุ์2ตัดสินใจถอนฟ้องปุ๊บ คุณเชื่อป่ะหุ้น EA นี่ขึ้นแบบ ขึ้นเลยนะ
พุ่งขึ้นเลยใช่ไหมอืม
ขึ้นเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าโอเคมันจะมาสะดุดอีกนิดนึงก็คือตอนที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย
อืม
ส่งหนังสือมาให้ EA เนี่ยมาชี้แจง 4-5 ข้อ
อือฮึค่ะ
ที่บอกว่า หนึ่งเลยไอ้นี
ข้อมู่ลงบ
ค้างจ่ายข้อมูลงบไตรมาส2 เนี่ยปีเนี้ยที่มีเรื่องข้อมูลค้างชำระหนี้น่ะมันเป็นยังไงอธิบายมาดิแบบตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะน้อยเกินไปหรือเปล่า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็เรื่องของ ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ยังธุรกิจยังเดินไปแบบนี้ไหม <laughs> ธุรกิจยังเดินไปแบบนี้ไหม
ยังไปได้ไหม <laughs> ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วไอ้บริษัทเปป๊อปเนี่ย อะไรเนี่ยทำอะไรยังไงใช่ไหมคะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งก็คือจริงๆทาง EA เขาก็ทำการชี้แจงไปละ
อือฮึ
ตอนนี้ต้องรีบนะคุณเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น
อืม
คือ EA ก็ชี้แจงไปละว่า คือ เรื่อง Paypop อ่ะโอเคเป็นบริษัทที่บอกเมื่อกี้สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจบนะคะแล้วก็เรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าที่มีบริษัทลูกเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ อืม
Next Point ยังอยู่อะไรไทยสมายบงสมายบัตอะไร
ค่ะ ยังอยู่เหมือนเดิม
BYD อะไร
ค่ะ
ยังเป็นไปในแนวทางนี้เพราะดูว่ายังมีอนาคตนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องไอ้หนี้ค้างชำระ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เป็น next เนี่ยแหละเป็น next point แหละคือไม่จ่ายค่ารถเมล์
ค่ะ
<laughs> รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะคะที่ส่งรถให้อะไรเงี้ยรถเชิงพาณิชย์อะ
ค่ะ
เราไม่จ่ายเงี้ยก็คือมีการ เขามีการบันทึกพวกค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญอยู่แล้วใช่ไหมโดยวิธีการคำนวณเขาเรียกว่าวิธีการคำนวณแบบปกติอะไรเหมาะสมแล้ว
อือฮึ
นะคือวิธีที่เขาใช้อยู่เนี่ยมองว่าโอเคละก็ชี้แจงไปตามนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าได้มีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็ประเมินว่า หนี้เหล่านี้ เป็นยังไงจะได้คืนไม่ได้คืนมีอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
อันนั้น โอเค คือ ชี้แจงแล้วแต่สิ่งที่สำคัญนะมันก็เห็นบันไดไหม มาทีละ step คือทุกคนก็มองว่าถ้ามันไม่มีเรื่อง แบบก่อนหน้านี้นะ
อืม
เล่าไปแล้วนะที่แบบเรื่องผู้บริหารเก่าเอ่ยเรื่องหนี้ค้างชำระอะไรเอ่ยที่มันส่งผลให้ EA มีปัญหาทุกวันนี้โอเคตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหม แต่สิ่งที่มันจะเคลียร์และจบปัญหาของ EA ทั้งหมดเนี่ย ตอบโจทย์อยู่ที่ไหนรู้ไหมที่พันธมิตรใหม่
อื ม
ที่พันธมิตรใหม่ ซึ่งในวงการเนี่ยมองเลยนะ มีบริษัทหนึ่งในใจเลยว่าเป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่มา
<laughs>
เป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่มา
แล้วก็มีข่าวมาก่อนหน้านั้น
มีข่าวมาก่อนหน้านั้นว่าทั้งแบบ มีความขัดแย้งอะไรอย่างนี้ทั้งเรื่องการฟ้องร้อง
ค่ะ
โครงการที่มันคาอยู่ทำให้คนอื่นเขาแบบไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วรอบสองก็เปิดช้าอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะเปิดได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ ตัว EA เองเนี่ยเท่าที่เล่ามาเห็นไหมตัวโรงไฟฟ้าดูมีอนาคต
อือฮึ
ดูแล้วว่าจะได้เพิ่มขึ้นถูกป่ะ
ค่ะ
คุณเชื่อป่ะดิฉันมองว่า พันธมิตรของ EA เนี่ยถ้าเขาเลือกรายดีๆนะมันเป็นการฟื้นความเชื่อมั่นแบบ
อือฮึ
พลิกกลับมาเลยนะคุณ
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ถ้าสมมติพันธมิตรรายใหม่มาแบบโหชื่อฉันแบบดี
ขายได้
ขายได้โอเคเนี่ย
<laughs> น่าเชื่อถือ
มีเงินทุน
ค่ะ อืม
อ่ะจบไหม
จบอืม
เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยเล็งอยู่นักวิเคราะห์เอ่ยแบบสื่อเอ่ยนะทุกคนก็บอกเลยบอกว่าเนี่ย คือหุ้น EA เนี่ยที่มันร้อนแรงร้อนแรงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเพราะทุกคนเนี่ยมองว่าคือตลาดเนี่ยเขามองว่าแบบ สามารถเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งกับรายใหญ่ได้แล้ว
อืม
<laughs> แล้วก็มองว่าพันธมิตรเนี่ยมีความเป็นไปได้นะที่จะได้ ผู้ประกอบการโรงไฟฟ้ารายใหญ่เข้ามาถือหุ้นแต่เป็นใครยังไม่รู้นะ
ค่ะ อ่า
แต่ดีลเนี่ยจะปิดสิ้นปีนี้แน่นอนนะคะแต่ว่ายังไงก็ต้องรอดูเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
EA ยังมีหนี้อีกหลายตัวนะ
อือฮึ
มันจะต้องทยอยเคลียร์แล้วก็เรื่องสภาพคล่องเรื่องอะไรต้องทำให้ดีโดยเฉพาะอีกเรื่องหนี้ค้างชำระเนี่ยจะต้องจัดการให้ดีเพราะมันต้อง 6,000 7,000 ล้านบาททีเดียวนะ
อือฮึ
คือตอนเนี้ยเรื่องหุ้นกู้เรื่องอะไรอ่ะเคลียร์ได้เยอะละ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยถ้ายังเคลียร์ไม่ได้เนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่นะคุณถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ
นะคะ
รอชมจริงๆดิฉันมีชื่อในใจละ
อืม
ว่าใครจะมาบ้าง
ถ้าอยากรู้ก็ไปอ่านในเว็บไซต์เรา
ยัง
อ้าวไม่มีเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เขียนชื่อ ไม่เขียนชื่อ ไม่เขียนชื่อ
ถ้าเปิดได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเปิดเนาะ
เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
ค่ะ
<laughs> พูดเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะอ่ะ
ค่ะ ไปฟังเรื่องสบายๆกันบ้างดีกว่านะคะ
โอเค อืมค่ะ
ทางบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC นะคะ ก็ร่วมกับบริษัท
ค่ะ
Waste by Delivery จำกัดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการขยะและรีไซเคิลนะคะ
อืม
ก็
ค่ะ
มีการผนึกกำลังกันนะคะ ลงนาม MOU นะคะบันทึกความร่วมมือนะคะโครงการแยกเก็บเทิร์นชีวิตให้พลาสติกใช้แล้ว
อือหือ ค่ะ อ่าฮะอือหือ
นะคะ โดยมุ่งหวังจะมีการขยายผลในเรื่องของการบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้ว ให้กลับเข้ามาสู่ระบบรีไซเคิลแล้วก็
ค่ะ
upcycle ด้วยนะคะเป็นการ
อือหือ
สร้างความตระหนักรู้แล้วก็ส่งเสริมการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรเนาะหรือว่า
ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการสร้าง loop connecting อืม
ใช่ผ่าน GC U-Turn Platform นะคะ
ค่ะอืม
ซึ่งก็จะครอบคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลด้วยนะคะ
อ่าอืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโครงการแยกเก็บเทิร์นชีวิตให้พลาสติกใช้แล้วเนี่ยที่ผ่านมาทาง GC U-Turn นะคะแล้วก็บริษัท Waste by Delivery เองเนี่ยเขาก็เริ่มต้นพัฒนาความร่วมมือกันมานะคะในการที่จะเก็บพลาสติกที่ใช้แล้ว
ค่ะ อ่า
นะมาให้กับ partner ของ GC นะคะ U-Turn ตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
อืม อืม อืม
ก็ผ่านโครงการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแยกแลกยิ้มอันนี้ก็จะคุ้นชื่อคุ้นหูนะ
เยอะมาก อ่าที่ OR อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็มีการแยกแลกเทิร์นที่
อืม แยกแลกเทิร์น
PTT Station นะคะกว่า 100 สถานี
ชื่อดีเนาะ แยกแลกยิ้มแยกแลกเทิร์น
ใช่ ถูกต้องมีการร่วมอบรมให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับกระบวนการคัดแยกขยะรีไซเคิล
อืม ค่ะ
เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็มีการสนับสนุนธุรกิจซื้อขายขยะรีไซเคิลด้วยให้กับ GC U-Turn นะ
อือหือ อืม อ่า
ก็เขาเชื่อว่าเวลาที่เรามีการจัดการขยะแบบครบวงจรแล้วเนี่ย
อ่า
ถือว่ามันจะเป็นกุญแจสำคัญไงในการทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการหมุนเวียนมากขึ้นนะคะ
อืม อือหือ
แล้วก็ตั้งแต่เรื่องของการคัดแยกขยะเลยนะคะแล้วก็รวบรวมแยกแล้วก็รวมนะเอากลับมาเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล
อ่า อ่า อืม อืมอืม
นะแล้วก็ upcycle ด้วยนะคะ
อืม
ก็เป็นการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติลดปริมาณขยะที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะอืมนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ
นะคะ ค่ะ
อ่ะข่าวดีๆนะคะ ดรคงกระพันธ์อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนก็ได้รับรางวัลเกียรติยศนะคะ
รับอีกแล้ว
สุดยอดผู้บริหารองค์กรแห่งปี 2024
ค่ะ
จากกองบรรณาธิการ Daily News นะคะในงาน Daily News Top CEO of the Year 2024 นะคะ
ค่ะ
ที่จัดขึ้นใน วาระ Daily News เนี่ยครบรอบ 60 ปีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งดร.คงกระพันธ์เนี่ยเขาก็ผลักดันเนาะการดำเนินธุรกิจของกลุ่มปตท.ภายใต้วิสัยทัศน์ปตท.แข็งแกร่งร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนหรือว่า Together for Sustainable Thailand Sustainable World นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการสร้างความแข็งแรงและก็เพิ่มศักยภาพของการแข่งขันในธุรกิจนะคะ
ค่ะแล้วก็ในงานเดียวกัน
แล้ว อีกท่านหนึ่ง
มีอีกท่านหนึ่งCEO ของทางกลุ่มบริษัทบางจากนะคะมาเหมือนกัน
มาเหมือนกัน มาเหมือนกัน
ค่ะ
คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางจากแล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนก็
ค่ะ
รับรางวัลนะคะสุดยอดผู้นำธุรกิจด้านการบริหารจัดการ ESG แห่งปี 2024 ด้วยนะคะ
ค่ะ ในงานเดียวกันเนาะ
อันนี้ในงานเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ช่วงนี้ น้ำท่วมใช่ไหมคุณ
น้ำท่วมหลายๆพื้นที่
อีกหน่วยงานหนึ่งที่ร่วมด้วยช่วยกันในการทำดีแล้วก็ดูแลประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะคะนั่นก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยต้องบอกเลยว่ากฟผ.เนี่ยน้ำท่วมแรกๆเลยก็ส่งถุงยังชีพไปก่อนนะคะ
ค่ะ เขาใช่เขาก็ลงพื้นที่
ใช่แล้วก็ลงพื้นที่ด้วยนะมีการส่งหน่วยอันนี้ไม่ใช่เฉพาะกฟผ.อย่างเดียวนะ
ค่ะ หลายๆหน่วยงานเนาะช่วยกัน
การไฟฟ้าส่วนบริโภคก็ไปนะไปดูเรื่องไฟให้เรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรนี่
ใช่ อันนี้สำคัญมากค่ะ
แล้วก็กระทรวงพลังงานเองก็หน่วยงานอย่างพวกปตท.พวกบริษัทในเครือพวกอะไรก็ลงพื้นที่กันเยอะมาก
คือส่วนใหญ่ก็พร้อมใจกันเนาะให้ความช่วยเหลือใช่ค่ะ
ไปช่วย ที่เหนือที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างหนักโดยเฉพาะที่เชียงรายหนักมาก
ค่ะ อืม
นะคะก็ไปลงพื้นที่แล้วก็คุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ยเขาก็ร่วมกับดร.กมลตรรกบุตรนะคะประธานมูลนิธินายช่างไทยใจอาสา
อือฮึ ค่ะ
คุณณัฐพลสิงห์เถื่อนผู้อำนวยการศูนย์อาสาล้างบ้าน ฟังชื่อนี้รู้เลยว่าไปทำอะไร
<chuckles>
มูลนิธิกระจกเงาสำนักงานเชียงรายนะคะแล้วก็มีจิตอาสากฟผ.ด้วยลงพื้นที่ไปทำความสะอาดแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงรายหลังน้ำลดนะคุณ
ค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าโหเห็นภาพแล้วคือแบบจริงๆต้องช่วยกันโคลนหนามากใช่ดินมาแบบว่าเยอะมาก
โค ลนหนามาก โคลนหนามาก คือเมื่อก่อนที่ดิฉันเคยเห็นเนี่ย
ค่ะ
น้ำท่วมเข้ามามันก็จะเป็นคราบไคลอะเนาะบางๆ
อืม ใช่เหมือนที่ตะไคร้
แต่อันนี้คือมาบางบ้านเนี่ยมาเกือบถึงหลังคา
เป็นดินโคลนเลยนะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคุณเชื่อไหม ไปจ้างรถตักอะ ขึ้นราคา
ราคาแพงมาก
คือ ดิฉันไม่รู้จะใช้คำพูดว่ายังไงอะ คือมัน ควรจะไม่ควรมาขึ้นราคาแบบนี้
ต้องควรช่วยเหลือกันมากกว่าเนาะอืม
อันนั้นเนี่ยนี่ก็เลยเนี่ยมีจิตอาสาไปช่วย
ค่ะ
เขาเรียกว่าตักโคลนออกจากบ้านแล้วก็ทำความสะอาดให้
อ่ะเขามีเครื่องมีรถเครื่องจักรกลนะขนาดใหญ่เกือบ20คันเลยนะคะเข้าไปอย่างเช่นรถตักหน้าขุดหลังรถตักล้อยางรถขุดล้อยางรถบรรทุกเทท้าย6ล้อนะคะ
ใช่ อืม ค่ะ อ่า อ่า อืม อือฮึ
รถบรรทุกเทท้าย10ล้อรถบรรทุกน้ำพร้อมหัวฉีดขนาดแบบ12,000เลยแบบความดันสูงอ่ะ
อืม บางทีแบบ ฉีดให้
ให้แบบออกมาใช
โคลนมันออกมาอืม่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เป็นการช่วยกันทำความสะอาดเนาะคราบโคลนนะคะใช่ค่ะ
มีรถเทรลเลอร์ด้วยอืม
ก็เป็นการช่วยกันเก็บกวาดขยะสิ่งของเศษวัสดุต่างๆที่แบบ มาจากน้ำแล้วแบบพัดมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ชุมชนนะคะที่
ใช่ค่ะ
พักอาศัยหลังน้ำลดนะคะแล้วก็เพื่อที่จะคืนพื้นที่ให้กับประชาชน
คืนบ้านเรือนให้เขาไปเนาะ
พื้นที่อำเภอเมืองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายให้กลับมาโดยเร็วที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพอทำความเสร็จแล้วนะคะทางมูลนิธิช่างไทยนะคะกฟผ.เนี่ยก็ร่วมกันสำรวจความเสียหายอาคารแล้วก็ถ้าของใครเสียหายเนี่ย
อืม อืม
ทีมวิศวกรอาสาช่างอาสาเนี่ยก็จะเข้าไปซ่อมแซม
ระบบไฟฟ้า
โดยเฉพาะระบบไฟฟ้าใช่แล้วก็ความปลอดภัยต่างๆก็เข้าไปดูแลตรงนี้ด้วย
อืม พวกอาคารอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ
ใช่โดยเฉพาะพวกโรงเรียนบ้านเรือนต่างๆโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ไปปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าแสงสว่างอะไรพวกเนี้ย
ถูกต้องค่ะเพราะว่า บางครั้งไม่มีความรู้ไม่ได้ไงเรื่องพวกนี้
ใช่ใช่
ไฟฟ้าสำคัญมากนะคะ
ใช่ ก็คาดว่าจะเริ่มโครงการฟื้นฟูตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนนะคะ
ค่ะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วหลังจากนั้นนะก็จะไปที่จังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็เนาะ
อ่า
เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะเราก็เป็นอีกหนึ่งรายการเนาะบอกในการที่จะ
ใช่ ใช่ ดิฉันเห็นแล้วแบบว่าโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะแบบ ส่งกำลังใจไปให้จริง
โคลนเข้าบ้านแบบหนามากๆคูณเป็นเมตร2 เมตรอะแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ๆใช่ค่ะ นะคะ
ก็แต่ก็ถือว่าคนไทยเรา มีใจอาสาเนาะ
ใช่ใช่ก็ช่วยกันผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะคะ
ช่วยเหลือดูแลกันนะคะ นะคะก็เดี๋ยวคาดว่าจะมีหลายหน่วยงานมากๆที่ลงไปช่วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาพูดคุยกันวันนี้แต่ว่าก่อนจากกันไปนะอย่าลืม
ค่ะ
เบอร์ไวเว็บ
ติดตามกันได้นะคะเว็บไซต์นะคะ thainews-online.com นะคะเว็บไซต์
อ่า
energytimeonline.com นะคะแล้วก็ยังมีโซเชียลมีเดียนะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Facebook Fanpage YouTube Channel นะคะ Instagram
อ่า TikTok
Podcast TikTok แล้วก็ X ด้วยนะคะก็
อ่า <laughs> ค่ะ
สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า